มันฮวาเรื่องนี้มีรูปภาพและเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 13 ปี ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ หรือพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่ได้มีเจตนาที่จะชักจูง ชี้นำให้เกิดค่านิยมทางเพศที่ผิดศีลธรรมอันดีงามทางสังคม ผู้เขียนได้แต่งเรื่องนี้ขึ้นมาจากจินตนาการ เป็นรูปภาพงานศิลปะของตนเองเท่านั้น ม่านฮวาเรื่องนี้จึงเหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป คลิปนี้เป็นของช่อง BPC ช่องจริงมี 2 ช่องนี้เท่านั้น ใช้โลโก้ช่องตัวนี้ เราไม่มีการเผยแพร่คลิปหลายช่องทาง หากพบเห็นคลิปที่อื่นแสดงว่าโดนดูดคลิปไปลง กด report ช่องมันได้เลยทุกคน ตอนนี้เป็นตอนไม่ฟรีนะครับทุกคน เจ๊ขออนุญาตตามหาคนใจดีนะ ใครที่อยากให้เจ๊สานต่อเรื่องนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ สามารถกด Super Thanks ให้กับเจ๊ แล้วก็สามารถ donate ให้กับเจ๊ก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่านในที่รายละเอียดด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะ ขอบคุณมากครับ นายคิดมากเกินไปก่อนที่จะโจมตี ไม่มีการโจมตีไหนที่สามารถวางแผนได้อย่างสมบูรณ์แบบ และมีเพียงแค่การตัดสินใจเด็ดขาดเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตนายได้ มาอีก เจ็บตรงไหนไหม ผมโอเค ดูเหมือนว่า คงจะเป็นผลกระทบจากไวรัสนะครับ 3 นาที 12 วินาที ให้เบอร์ตันเขารู้ได้ยังไงว่า ไวรัสในร่างกายของฉันไม่ได้ผลนะ ข้อมูลแสดงให้เห็นว่า หลังจากที่ไวรัสถูกเผาผลาญแล้ว การทำงานทุกอย่างของร่างกายจะเป็นปกติ กลับไปพักผ่อนเถอะ เดี๋ยวก่อนสิ ช่วยสอนผมหน่อยสิครับ ว่าคุณคาดเดาการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ในเวลาที่สั้นที่สุดได้ยังไง ฉันบอกได้นะ แต่ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเรียนรู้ได้ในชั่วข้ามคืน เพราะฉะนั้นวันนี้ฉันจะหยุดไว้เพียงแค่นี้ ให้เบอร์ตันเขาเห็นด้วยแล้วใช่ไหมะให้จะตอบสนองสิ่งที่ฉันขอจากเขาหรือเปล่า นี่นายยังจำคำแนะนำที่นายให้ฉัน เมื่อครึ่งเดือนก่อนได้มะ ฉันปรับแต่งไวรัส โดยเพิ่มระยะเวลาไวรัสคงอยู่ในตัว ของผู้ทดลองจาก 36 วินาที เป็น 3 นาที 12 วินาที แต่ฉันไม่มีไอเดียว่าจะยืดเวลาออกไปอีกได้ยังไง ที่รัก สิ่งที่นายต้องการมันไม่ใช่ให้ยาวนานขึ้น แต่ให้มันคงอยู่ตลอดไปต่างหากล่ะ แล้วฉันจะทำให้มันถาวรได้ยังไง เมื่อไวรัสนี้ไม่เพียงแต่มีอยู่ในตัวผู้ทดลองเท่านั้น แต่ยังเปลี่ยนแปลงยีนของผู้ทดลองอย่างสมบูรณ์อีกด้วยล่ะ ฉันขอตัวนอนก่อนนะสุดที่รัก การเปลี่ยนแปลงที่สมบูรณ์เป็นไปได้ไหม วิธีที่ไวรัสเข้าสู่ร่างกายของมนุษย์ ก็เหมือนกับการเดินอยู่ในเขาวงกตมีวิธีอื่นไหม ที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้ตรงกว่านี้ ให้มันตรงกันมากขึ้น โอ้พระเจ้า มันเกิดขึ้นอีกแล้วเหรอ เป็นเพราะว่านายเข้ามาในจิตใต้สำนึกของฉันหรือเปล่า ฉันถึงไม่สามารถหยุดจินตนาการถึงการมีอยู่ของนายได้เลย นายอยากจะให้เรื่องนี้เป็นแค่จินตนาการจริงๆงั้นเหรอ มันเป็นเพียงแค่จินตนาการ เพราะในความเป็นจริงไฮเบอร์ตันจะไม่ถามคำถามใดๆทั้งสิ้น และจะไม่มีวันมีข้อสงสัยใดๆในใจของเขาด้วยซ้ำ ถ้าเป็นจินตนาการ ฉันจะทำอะไรก็ได้ ในทุกๆครั้ง ผู้ชายคนนี้จะจูบฉันด้วยแรงที่ท่วมท้น และฉันก็อยากจะชนะใจเขากลับคืนมา ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม นี่คือเหตุผลที่ฉันมักจะเข้าไปลึกในจิตใจของนายเสมอ นายจะรู้สึกเจ็บปวด และนายจะรู้ชัดว่านายถูกฉันครอบงำ แต่เมื่อนายแยกออกไปจากโลกนี้แล้ว นายจะยังคงสมบูรณ์แบบ พอเถอะ พอได้แล้วพันเอก ฉันอยากจะกอดนายในชีวิตจริงจัง ทำไม เพราะฉันอยากได้นาย โหย เป็นไฮเบอร์ตันที่บุกรุกสมองของฉันเมื่อกี้อีกแล้ว ภาพหลอนจากอดีต ฉันจำได้เลือนลางว่ามีหลายครั้งที่ฉันเชื่อมต่อกับเครื่องได้ นี่คือคำตอบที่ไฮบอกกับตัวเองใช่ไหมะ ฉันตกหลุมรักไฮเบอร์ตัน โอเค พันเอกเบอร์ตัน เนื่องจากว่าคุณกำลังท้าทายความอดทนของผมที่มีต่อคุณอยู่ในใจ เพราะงั้นในความเป็นจริงแล้ว ขอให้ผมดูหน่อยสิว่า ผมจะสามารถผลักดันคุณไปได้ไกลแค่ไหน ก่อนที่คุณจะตอบคำถามนั้นกับผม1 เดือนต่อมา 6 นาที ไวรัสใกล้จะหมดแล้ว พักสักหน่อยเถอะ ก็ดี บาดเจ็บตรงไหนไหม เปล่าครับ ไฮเบอร์ตันทำได้ยังไง เขาเป็นคนโยนฉันทิ้งไป แต่เขากลับสามารถประคองฉันเอาไว้ได้ในวินาทีต่อมาเลย เขาเกือบจะเป็นคนห่วงฉันมากเป็นพิเศษ เพราะเขาเกรงว่าฉันจะได้รับบาดเจ็บ เขาทำบ้าอะไรเนี่ย หลังจากผ่านไปนานขนาดนั้น เขาไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นเหรอ มีใครอธิบายให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะไฮเบอร์ตัน นายใช้ X ไวรัสกับเขาจริงๆเหรอ เรื่องราวกำลังเข้มข้น โปรดติดตามตอนต่อไป ใครที่อยากให้ทางเราสานตอนต่อไปเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Super Thanks หรือว่าสนับสนุนเจ๊ได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อน บุยบุย